สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องสายบรรทุก Channel ครับ วันนี้ก็มาพ้อกับ ไวไฟเจ้าพลังครับมื้อนี้สิไปเกี่ยว ไปทดสอบรถครับ ผ่านบ่ครับ ไป sample เบิ่งครับ งานก็มีอยู่ ประมาณ น่าจิประมาณไร่กว่าๆหรือ2ไร่นะครับพี่น้อง พ้อกับทีมงานสอพิทักษ์ครับ ผู้ใดอัน ติดต่อเกี่ยวเขาได้เด้อครับ อยู่บ้านหนองทุ่มครับ เพิ่นรถสองคันครับมีคูโบต้าครับ ครับเจ้าสร้างไวไฟเอาเจ้าสร้างกับเจ้าสร้างครับ จัดไปครับ เพิ่นกำลังเตรียมรถครับเสี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนครับตอนเพิ่นสิขึ้นเทรลเลอร์ครับพี่น้องมาครับ มาครับได้เวลาขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง นะครับ เอา ไฟปี58ครับเดี๋ยวไปลองเกี่ยวมั้งครับพี่น้อง ทดสอบลงกอลงหน้าปีครับ ย้อนแสงจังหน่อยนะครับ มาครับมา เอ้ครับกำลังขึ้นครับกำลังขึ้น คันนี้เป็นเครื่อง 6M61 ครับ 6M61 กัมมนาสร้างในครับพี่น้อง เพิ่นว่าสร้างในแรงคันเทพครับมาสิไปลองมันครับ มันสิแรงอีดีบ่หรือมันสิแรงหรือมันสิร่วงครับ ครับกำลังขึ้นครับ ท่านผู้ใดบ่มีรถเกี่ยวครับในแถว โนนสังเฮาครับติดต่อเสี่ยพิทักษ์ได้เลยครับคันมักต้องการเร็วครับ รถเกี่ยวใหญ่ ต้องการ ทำเวลาครับ ต้องการทำเวลาต้องการจวดต้องการหยังก็ติดต่อเสี่ยพิทักษ์ได้เลยครับบ้านหนองตมครับ เปิดโทรก็ลืมขอเพิ่นครับ มาครับไปเบิ่งก่อนเกี่ยวเขาเลยครับพี่น้อง มาครับ ทำการลงแล้วครับเขา นี่ครับเขาเฮา เป็นเขาดอครับ พอดีแหละครับมีไรหนึ่งหรือประมาณ2 ไร่ครับว่าไรหนึ่งหรอครับ เอามาไว้มันล่องรถครับว่า สิออกมือหรือสิออกจา โอ้เดางำๆเลยครับ กำมาหน้าช้างได้ครับ ครับกำลังลงกำลังลง โอ้ทางมันแคบครับพี่น้อง เอา เพิ่นกำลัง สิกลางอุ้มครับบัดนี้ มาครับพี่น้อง อยากย้อนเสียงจังมาครับ เอา ย้อนเสียงกับเบิ่งเอาครับ ฟ้าโถรถคันนี้ครับมี4คันครับมี4คนครับ แต่มันหนักกันคนก็หลายแล้วครับ <laughs> แต่มันหนักคนก็บ่แห้งแล้ว คนครับพี่น้อง คนเมาเฟียงโอ้ย แย่งกันตะไนครับ ไปแล้วครับ เอาครับงานแรกแหกมันครับ ครับเจ้า ไฟครับไฟเจ้าพลังครับ เอา โอ้ชุดหนาเงียบครับ เอาครับเป่ายังพันขึ้นครับ โอ้หนาเงียบครับพี่น้อง รถ ไฟปี58ครับพี่น้อง คนถามว่า เอาฟางกระไรครับพวกครับจอดบอกครับมีคนเอาฟาง แต่ว่าหญ้ากระไรครับ หญ้ากับเขาคือกันครับ หญ้าแสดงว่าสีไร้ก็เขาครับพี่น้อง เดี๋ยวครับคนจะไปไล่ได้ อ้าวเขาขึ้นแล้วครับ เขากำลังขึ้นครับ ตัวนี้เป็นไฟครับที่ว่าติดสติกเกอร์ครับไอ้เจ้าสร้างครับ อันนี้เครื่อง 6M61 ครับมีโบครับ น่าจะเป็น255ครับ อันนี้ ปากอะ เอาปากมาใส่ไหมครับปากเก่ามัน บ่ผ่านครับ เพิ่นก็เลยไปซื้อปากสร้างครับสร้างปี60ครับมาใส่ มาครับต่อมาหันครับ ต่อจากมาหันครับ มาหันมีสายโทรเขาครับ ไปรับสายก่อน ตัวนี้กำลังแท่งมุมครับ แต่ว่าขั้นนี้สุดหน้ามันเงียบครับ ว่า แกกับแต่งใหม่ครับ เขาบ่ค่อยดีปานใดครับ เขาน่าจะมีแต่หญ้าครับ หญ้าหลายกว่าเขา นี่ครับพี่น้อง โอ้ สงสัยเพิ่นปลูกหญ้าครับ มันบ่มีเฟี้ยงให้งัวครับปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าเอาเขาใส่น้ำกันครับมันก็เลยเป็นสองสันครับพี่น้อง นะครับกำลังมาครับ ลองมาครับหน้าลอกไม้ครับสีร้อนหรือสีร่วงครับ เอามาครับ นี่เป็นยังไงมันสิมุมหน้าปีป่ะครับลองมาครับ เอาเที่ยวครับ เสียง ก็งามครับพี่น้องเป็นเสียงได้ครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีครับพี่แต่หายาหลายครับ หาอะไรครับแจ้งมุมกันครับ ไปเบิ้งอีกด้านหน้าครับพี่น้อง เบิ้งครับ เจ้ามาเอาเฟียงครับโอ้ยมันเป็นเจ้าแรกเนาะครับอยู่ในหมู่บ้าน เดี๋ยวเอาเฟียงครับโอ้มวนกุ๊บครับพี่น้อง เดี๋ยวมาอีกด้านหนึงครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าเพิ่น คล้ายๆว่าลอกไม้ครับแต่เขามันก็บ่งามครับแต่ว่าหญ้ามันสิขึ้นหลาย เดี๋ยวก็ลองครับว่ามันสิรอดหรือสิร่วงครับ นี่ครับบน คนมาเอาฟางวันนี้ก็สิโอ้ยหลายครับ นี่กำลังทยอยมาครับ ย้อนแสงจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง เบิ่งครับ เดี๋ยวให้มันเปิดหน้าก่อนครับเดี๋ยวมันดัดให้เบิ่ง โอ้ เบิ่งครับทีมงานเยอะครับทีมงาน โอ้ย้อนแสงจังหน่อยครับอากาศก็บ่ได้ครับ รถอยู่หันนั่นครับอยู่ข้างรถน่ะมีอยู่4คนหมดครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าดูผมว่าเครื่อง เสียงตู้เสียงเงียบดีครับ รถมันยัง บ่ทันได้ซ้ำแห้งครับมันซื้อคันนี้ก็ซื้อมือสองมาครับซื้อมาต่อจาก ซื้อมาจากโคราชครับ ตัวนี้เป็น ไฟปี58ครับซื้อมาปีกายนี่ครับ ปีกายก็บ่ได้เกี่ยวเท่าใดครับเพราะว่าปีกายนี่เอามากอะ มันมาลาครับแต่งกับบ่ทันครับ เงียบดีครับ โอ้ครับแรงครับแรง สงสัยว่ามัน เขางามบ่ ไปครับไปครับพี่น้องไปแล้วครับ โอ้กำลังจวดครับมาเนี่ย โอ้ครับ <laughs> สงสัย ฟันบดีปานใดครับ เจอร่องตัดร่องครับ อ้าวกำลังสียาวครับ รถสีแดงครับปากสีมืนครับสองสี โอ้ตัวนี้เพียงครับ มาครับมาบ่มองว่าย้อนแสงครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ช่วงล่าง10เผาใหญ่ครับพี่น้อง รอนำ16นะครับ เพิ่นกำลังเอาเฟียงเยอะเลยครับ ครับ มาอีกมุมครับโอ้ย เพิ่นเอาเฟียงอะไรครับ ครับ อะไรดีครับ ไปครับไปครับ เสียงเครื่องก็ดังบ่แห้งครับโบกับหวานๆครับโบบ่แห้งครับ ทดสอบเบิ่งรถว่ามันสิเป็นใดครับว่าสิได้แก้ตรงใดสิได้จุดตัวใดครับ เกี่ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เขาก็ ไหลอยู่ครับบ่ไหลปานใดครับเพราะว่าเขามันบ่ค่อยดีปานใดครับ ส่วนมากหญ้าหลายครับ โอ้แต่ว่าเสียงเคียงกับเสียงตู้นี่เงียบแห้งครับ ปากก็เงียบครับ ของเพิ่นก็ ลองเบิ่งครับว่ามัน สิได้แก้ตรงใดปรับจูนตรงใด ตัวนี้เพิ่นบ่เฮ็ด ตัวนี้เพิ่นบ่เฮ็ดฟางคุ้งครับเพราะว่า เอาไปให้ เจ้าเอาเฟียงครับ ครับโอ้เพิ่นเอาเฟียงหลายครับ กำลังดันครับ ไปเรื่อยๆครับกินนิ่มๆ ผู้นึงก็หางูอยู่ในหน้าครับผู้นึง เดี๋ยวงูไปต้มมาได้ครับครับ กำลังหางูอยู่ พอไปเนาะงูนี่ โอ้ครับหางูอยู่ เบิ่งครับพี่น้องสดเด็ดบ่ยานเลยครับ โอ้ โอ้นี่ครับ งูเหลี่ยมครับ มันจะมาหาลักกินไก่หน่อยครับ โอ้ ของแน่ครับ โอ้มาตรฐาน <laughs> โอ้ยครับสุดจัดสุดจัดครับ ครับยังอีก หนาหนึ่งครับหนาหนึ่งบ่เบิดดอกครับหนาเศษๆครับ ถูกใจสำหรับ หมวด เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับเพราะว่าตัวนี้หญ้ามันหลายครับ เลี้ยงกับหญ้าอยู่นำกัน ครับส่วนครับลงหนึ่งแล้วครับยังผู้หนึ่งครับ จัดไปครับเด็กฝึกงานครับ พอฟ้าครับ ใจเย็นๆเริ่มครับ ท่านซ้ำนี่ก็ถือว่าผ่านครับพี่น้อง ผ่านแล้ว ซ้ำนี่ต้องเบิ่งอีกก่อนครับว่า เกี่ยวแล้วนี่ มันจะมีหยัง เพิ่มเติมบ่หรือว่ามันสิเป็น มีหยัง สิ่งที่มันหลุดมันออกครับมันหลุดมันออกคันนั้นบ่แน่นครับ กำลังเรื่อยๆครับ พลัง 6M61 ครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้ใส่ใบตัวฟางจริงครับใส่ ธรรมดาครับเดิมๆจากศูนย์ครับ ตัวนี้ตัวเดิน10เผาใหญ่ ล้อน้ำ16ครับ ปั๊ม กิตัน22ครับ นิ่มครับพี่น้องทางงานนิ่มครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งข้างบนครับ โอ้ดูครับบินรถครับบินรถครับ มือครับสายฟงครับ ครับมาเบิ่งข้างบนครับเรื่องครับ ครับโอ้เขาดีครับพี่น้อง ข้างบนนี้ครับ เขาก็ไหลบ่ค่อยดีปานใดครับ ไหลครับแต่ว่าบ่ค่อยดีปานใดครับ
ก็บอกลงได้ล่ะ
โอ้ อะไร ลองตัดลงจำๆด้วย เอาลงจำๆด้วย โอ้ครับพี่น้อง นี่ครับ การไหลของเกี่ยวดำครับ เอาโยกจังหน่อยครับรถมันสายโยกครับรถก็โยกรถก็โยกเอา
เอาแบบนี้ไหม
<laughs> โอ้
ทำได้ก็บาดนี้
ย ต้องจับดีๆครับโอ้จับดีเพราะเนาะมันจะเพื่อตีลังกา ครับ กำลังปรุงแก๊กๆเลยครับพี่น้อง นี่อากาศก็ครึมๆจังน้อยครับครึมฟ้าครึมฝน บ่เป็นหยังครับบ่มีปัญหาครับ กับการเกี่ยว ปีนี้รถผู้ใดดี รถผู้ใดบ่ห่างกลางหน้าครับได้งานครับพี่น้อง ถ้ารถ ห่างกลางหน้าเกี่ยวไปซ่อมไปครับปีนี้รับรองเลยครับ นี่รับรองเลยครับห่างไปซ่อมไปพอได้งานครับ ปีนี้คันได้ห่างไปซ่อมไปครับพอได้งานแน่นอน เทสครับเทส โอ้ครับกำลังลงตัวครับพี่น้องกำลัง ซอยเอาเลยครับ รถใหญ่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับรถใหญ่ก็ได้ ข้อดีก็เกี่ยวได้เร็วในคล่องโต ข้อเสียก็ เวลาเข้าไปทางแคบก็เข้ายากครับ ทางบ่ใหญ่ก็เข้ายาก มันมีทั้งข้อดีข้อเสียปนกันไปแล้วครับพี่น้องไปครับ โอ้ครับเกี่ยวดีครับ เร็วครับ แป๊บเดียวครับทีเดียวแล้วครับ ครับไล่จวดจวดเลยครับพี่น้อง แปลงใหญ่ๆนี่แม่นของเขาเลยนะครับแปลงใหญ่ๆให้ยาวๆแปลงใหญ่ๆ แม่นของเขาเลยครับ ถ้าแปลงน้อยๆนี่รถใหญ่สิบ่สู้ครับ เป็นหยังคือว่าบ่สู้มันคันเลี้ยวมันเลี้ยวยากครับมันคันใหญ่เนาะ เราต้องเข้าใจ ครับร่างสาวครับ นี่ครับ ได้ที่แล้วก็สาวเอาสาวครับ ครับหัดลูกไส้ทั้งรถครับลูกไส้เพิ่น ลูกไส้เสียพิทักษ์ครับอยู่ข้างรถ ไปหัดลูกไส้ใส่ ไส้ก็เรียนรู้ครับ ต้องเรียนรู้เอา โอ้ครับ พลังของยูทูบครับ661ครับสายจวด คนขับกับจวดแล้วครับ อันนี้มือครับผู้กระตามมาก่อนครับ แต่ว่าแกก็เคยมีรถใหญ่ครับ ที่เคยมีรถใหญ่ก่อน แล้วก็ขาย คูโบต้ามาซื้อรถใหญ่อีกครับ เมื่อก่อนเนี่ยแกก็มี สร้างหน่อยว่าครับสร้างหน่อยเจ้าพลังแต่ประมาณปี48 47 48ครับ แกก็เลยขายตะกี้กระแสคูโบต้ามาดังครับแกก็เลยขาย แล้วแกก็มาซื้อคูโบต้าครับขายสร้างหน่อยเจ้าพลัง บาดนี้พ่อเจ้าของว่า105มันก็ดีหรอกครับแต่ว่าบาดนี้พ่อเจ้าของเริ่ม ว่า105มันบ่ทันงานครับก็เลยขาย105ออกครับพี่น้อง ก็เลยมาจัด ไฟครับ นี่ครับ กำลังจวดครับ ตัวโรบตัวเดินเช็คบัดครับตอนนี้เช็คร้อย ครับ โอ้ยครับจวดแห้งครับ นี่ครับย่างหนาที่ท้ายแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลากันไปซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับเบิ่งภาพ